สวัสดีครับผมชื่อจีวร ตัวจริงเสียงจริง ผมก็ชื่อบักสบง สวัสดีสวัสดีทุกคน เจริญสุขเจริญในธรรมสาธุชนทั้งหลาย ช่วงเย็นๆค่ำๆวันนี้ มาให้ดู เดี๋ยวก่อน สวัสดี 17:13 น.มาทักทาย โน่นเฮียจีวร เฮียจีวรกับบักสบงมาทักทายยามเย็นๆค่ำๆสบงครับสบง อ๊บ <laughs> เฮียจีวร นี่คือเฮียจีวร กดแชร์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วย เสียงหลวงตาเองไปเที่ยวมาครับไปเที่ยวมาดู ผมไปเที่ยวมาแล้วครับไปเที่ยวมา2 ชั่วโมง ไปฟัดกันกลางป่ากับบักสบง ฟัดกันกลางป่ากับบักสบงมา เที่ยวขึ้นมา แล้วขึ้นมาก็ สวัสดีเนาะสวัสดีทุกคนนี่เฮียจีวรดูท่านั่ง ดูท่านั่งของเทวดาน้อยก่อนเทวดาน้อยจีวร ดูท่านั่งของเขาสักก่อน ก็ ผู้ชม40กว่าโอ้เวียนตาเวียนตา ตัวตึงบักสบง บักสบงมันเป็นแมวหน้ามึน เป็นแนวแมวหน้ามึนหน้ามึนสุดๆวันนี้ก็ขอขอบคุณ ญาติโยมที่มาเยี่ยมเฮียจีวร มาจากเชียงใหม่เลย มาจากดอยสุเทพเชียงใหม่เลยวันนี้ โอ้ เขาตั้งใจมาอย่าง หนัก <laughs> มาด้วยภาวนาให้ เจอ เฮียจีวรด้วย เจอจริงๆวันนี้เจอจริงๆสวัสดีรอบเย็นรอบค่ำ รอบเย็นๆค่ำๆเฮียจีวรครับไปเที่ยวขึ้นมา เห็นความน่ารักดูความน่ารักของเฮียจีวร นี่คือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในตองอู หนึ่งเดียวในสามโลก หนึ่งเดียวในสามโลกธาตุ เฮียจีวรเทวดาน้อยจีวรเขาเรียก ชื่อนี้ไม่ได้มาโดยง่าย ไม่ใช่ว่า ได้มาโดยความบังเอิญไม่ใช่ ชื่อนี้เป็นชื่อที่ ได้มาเพราะ ความสามารถของเขา นี่ ไปใส่บักหลายสิไปใส่ บักสะบง บักสะบงครับ โชคโชค บักนำโชค บักนำโชคแต่ว่ามันไม่นำโชคมันอับโชค มันชอบแกะซองขนมครับ มันชอบแกะซองขนมกิน โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือ บักนำโชค นี่คือบักนำโชคครับ นำโชค บองบอง บองมาเร็ว บองมาเร็ว โชคมานี่ บักอ้วนบักโชคบักอ้วน จีวอนมาเร็ว จีวอนมานั่งเร็ว บักสะบง ดูบักสะบงซะก่อน บง มันเหนื่อยมันนอน บง ไอ้บงครับ